และนี่ก็คือขนมสำหรับตุ๊กตาฮะได้หรอ มีด้วยหรอ ตุ๊กตาก็กินขนมแบบนี้ได้หรอครับ ดูนี่ครับทุกคน อุ้ย มันมีสีชมพูติดออกมา นี่ ตักไอติมมาอยู่ที่ช้อน แล้วเราก็วางไว้ แล้วเราก็เอาไก่มา คอยดูไก่กินนะครับ กินแล้ว นั่นไง ตุ๊กตาเป็ดของเรากินไอติมเข้าไปแล้ว และวันนี้พ่อแบงค์จะให้น้องบิงรีวิวของเล่นของป้อนอาหารดีกว่า ไปดูในคลิปกันต่อเลยครับ บิงวันนี้น้องบิงจะโชว์อะไร กล่องสีฟ้าอยู่ตรงไหน ของเล่นชิ้นใหม่ ที่น้องบิงเตรียมไว้นะครับ กล่องสีฟ้า ลองหาซิกล่องสีฟ้าอยู่ไหน
ของไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
ใช่ ยกมาเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ไม่ข้างบนมันยกมาหมดเลยก็ได้ ยกไหวไหมหนูคิดว่ามันคืออะไร
ไม่รู้
อ่ะตั้งโต๊ะเลย ตั้งโต๊ะนี่แหละ โต๊ะข้างพี่ไบร์ทนี่แหละ วันนี้พี่ไบร์ทต่อเลโก้นะครับ เรื่อง ขอดูกล่องหน่อย นี
คืนนี้แน่เล่ย
เลโก้คีเพย์ตอนตู้กดเกม ส่วนของน้องบิง กล่องสีฟ้า ตอนของเล่นปริศนาที่ป้อนขนมได้ เริ่มเปิดเลยครับ
อ๋อ แค่นี้ก็รู้แล้ว
เฮ้ยเปิดลิ้นชักออกมา ว้าว เฮ้ย เยอะมากเลยอะ ของเล่นชิ้นนี้สามารถป้อนได้หลากหลายแบบ เรามาดูของเล่นชิ้นที่หนึ่งเลยครับ
นี่อันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่น้องบิงหยิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอติม
เล่นยังไงครับ
นี่
อุ้ย
มันจะมีตรงนี้ อยู่มันเป็นรอยกัด
เหรอ
ก็ ถ้ามันโดนอะไรอ่ะ สมมติว่ามัน โดนตุ๊กตา มันก็จะ
หายไป
หายไปอยู่ตรงนี้
เหมือนไอติมโดนกัดเหรอ อ๋อ สมมุติว่าอันนี้คือซองใส่ไอติม ลองใส่ซองสิ นี่ก่อนใส่เป็นแบบนี้ ชึบ อุ้ย เต็มเต็มเลย มีหูสองอัน อ้าว กินไปแล้วเหรอ ไหนลองอีกทีนึงมองไม่ทัน เอาละครับ บิงจะใส่ซองไอติม อุ้ย มันจะบาดังกิ๊กหนึ่งอุ้ย นี่ไง เต็มเต็มเลย แล้วก็เอาตุ๊กตามาแบบนี้ สมมตินะว่าเจ้าเจี๊ยบเนี่ยหิว อ๋อ กินไปแล้ว
ใช่
นี่คือชิ้นแรกเหรอ
แต่กินได้แค่ครึ่งนี้
หนูของเล่นแบบกินเนี่ย มันมีหลายแบบเลยเหรอ
ใช่
อันนี้คือตู้ใส่ของเล่นใช่ไหม
ใช่หนูตัดเองหมดเลยเนี่ย
ถ้าเราเอาออกมา เหรอ
ดูดิ
ตู้ใส่ของเล่นบิงทำเอง
ใช่
ถ้าเอาของเล่นออกมาจะเต็มตู้เลยไหม
เต็มตู้เลย
อ่ะชิ้นที่สองหยิบมาเลยครับแทนแทนแทน ชิ้นนี้ก็คือไอศครีมโคนรสสตรอเบอรี่ อุ้ย ไอศครีมโคนแบบนี้ก็กัดได้ ไม่น่าเชื่อ
นี่
ไหน
มันเป็นแบบนี้
อ๋อ มันเป็นแบบช้อนตัก
แต่ตรงนี้
อุ้ย อ๋อ
แล้วก็ช้อนตักอ่ะมันกินได้ด้วย
ชุบกินได้ด้วยทุกคน นี่ไอศครีมโคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ด้านนี้จะมีที่ให้ตักอยู่นี่ตรงนี้
ใช่
ส่วนช้อนขอช้อนหน่อย นี่ช้อนเป็นแบบนี้ ตอนนี้ช้อนเปล่าๆนะ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองเสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปก็จะมีอะไรออกมาด้วย ชึบ มีเสียงดัง
ก็ออกมาเลย
ออกเลยนะ
ออกแรงแรงเลยก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีสีชมพูติดออกมา นี่ ตักไอติมมาอยู่ที่ช้อน แล้วเราก็วางไว้ แล้วเราก็เอาไก่มา คอยดูไก่กินนะครับ กินแล้ว
หายไปเลย
บิงหายไปเลย
พ่อหนูเก็บอันนี้แล้วหนูไปหยิบอันต่อไปเลยนะ
อันนี้มีที่เก็บไหม
มีเก็บได้นี้
เก็บไว้ตรงไหน อ๋อ นี่ตู้เก็บของน้องบิง สองชิ้นแล้วเนาะ ชิ้นต่อไปเลยครับ ชิ้นต่อไปหยิบแบบไม่ดู ได้อะไร ว้าวคุกกี้
นี่
ขนมคุกกี้
เก็บก่อน
นี่ สิ่งนี้ต้องใช้คู่กับช้อนใช่ไหมครับ
ใช่ช้อน
มีช้อนมาไหมครับ
อันนั้นสี
สิ่งนี้ต้องใช้คู่กับช้อน มีช้อนมาด้วย ขั้นตอนแรกเราต้องเปิดก่อน
กดตรงสีชมพูแบบนี้เลย
กดตรงสีชมพูด้านหลัง
แล้วก็
พอเปิดออกมาเราก็จะเจอกับวุ้นเยลลี่
แต่เนี้ยมันจะใส่ยาก
อันนี้ใส่ยากใช่ไหม เราต้องรู้จังหวะเนาะน้องบิงใส่ช้อนเข้าไปแล้วครับ อุ้ยได้แล้ว ได้แล้วบิง ป้อนเลยครับ ป้อนน้องเลยครับ โอเค น้องกินแล้ว
เนี่ยมันใส่ยาก
อันนี้ใส่ยากนิดนึง นี่กล่องเก็บของน้องบิง แล้วอันนี้ใส่กล่องเก็บได้ไหม ชิ้นที่3แล้วครับ
มันใส่ได้
พ่อแบงค์อยากจะบอกนะ ว่าชิ้นสุดท้ายคือแบบว้าวซ่ามาก เป็นชิ้นใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ใช่
ชิ้นสุดท้ายเป็นชิ้นใหญ่เลยนะบิง ชิ้นต่อไปเลยนะครับ
ชิ้นต่อไปชิ้นนี้ก็ แล้วก็
ชิ้นต่อไป อุ้ยชิ้นต่อไปมันเหมือนอันเดิมเลยอะ
ใช่แต่มันสีเหลือง
อ๋อ คนละสีกันเหรอ
ใช่
ต้องกดข้างล่างนะพ่อแบงค์กดข้างล่างอ๋อ
อือฮึ
นี่ไงออกมาแล้ว ไหนลองเสียบซิมันเป็นสีเหลืองจริงไหม น้องบิงตักแล้วครับ ตักไอติมออกมาแล้วครับ เออ เป็นสีเหลืองจริงๆ
นี่เป็นสีเหลือง
เมื่อกี้อันเมื่อกี้สีชมพู ไปดูของเล่นชิ้นต่อไป มาแล้วชิ้นใหญ่ ทุกคนชิ้นนี้ใหญ่ครับ
นี่
มาเป็นแบบเค้ก เป็นเซตเลยอะมีเค้กพี่หมี เค้กช็อกโกแลต มีเค้กวงกลม อันนี้อะไรอะเค้กรูปหัวใจ โอ้โห เป็นเซตใหญ่ครับ ตักแล้วหนึ่งคำ ช้อนอันเดียวตักได้ทุกอย่างเลยเหรอ
นี่
อ๋อเป็นเนื้อสีส้ม
อันเนี้ยมันจะเป็นแต่สีนี้
อ๋อ
นี่พ่อ
ว่าไงครับ โอ้โห มีธงมาด้วย เซตนี้นะครับ จะเป็นแบบจานใหญ่มากๆ พ่อขอช้อนสีส้มอันนี้หน่อยครับ
ได้
นี่ ช้อนสีส้มเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราจะตักอันเนี้ย เราก็ต้องดูตรงนี้มีร่องให้เสียบเข้าไปนะครับ
อันนี้ดีมันจะเสียบได้เลย
ใช่
เสียบง่าย
เวลาเสียบเข้าไปปุ๊บ ฟึบฟึบคอยดูนะ
มันจะมีเสียงตึก
คอยดูเนื้อออกมานะ เนื้อออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ เนื้อเดียวกันเลยอ่ะ
มันเป็นแบบจุดๆๆด้วย
ใช่ เป็นแบบจุดเหมือนกันเลย แล้วถ้าเราจะตักสองอันเนี้ย อันนี้มันตักไม่ได้อ่ะบิ๊ก ต้องใช้อะไรตักเนี่ย
ต้องใช้อันนี้
ต้องใช้ช้อนส้อมเหรอไหนหนูทำให้ดูเลย
ใช่เป็นช้อนดาว
ชึบ หมุนนิดนึงใช่ไหม
ใช่
มันจะได้ออกง่ายอ๋อ
จริงๆมันออกได้อยู่แล้วแต่หนูหมุนเพราะว่ามันแบบ
ใช่มันเหมือนจริงมันเหมือนจริงมันเป็นสปาเกตตี้ไงมันต้องหมุน
สนุกดี ใช่
แล้วถ้าเราจะตักอันสีแดงเนี่ย ชึบ นี
แต่อันนี้จะกินไม่ได้นะ
่ ใช่อันนี้กินไม่ได้ แต่ก็สนุกเนาะ
นี่ค่ะ อันนี้มันไม่ได้อยู่ในกล่องนั้นอะ
เฮ้ยบิง บิงอันนี้ใหญ่มาก
ใช่
อันนี้มาเป็นชามก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
พ่อนี่ ทำไม้
โอ อันนี้แบบเซตใหญ่อันนี้ก็ต้องตักได้นะสิ
ใช่
เซตชามก๋วยเตี๋ยวขอช้อนหน่อยครับ พ่อแบงค์จะป้อนเจี๊ยบนี่ช้อนเราจะใช้ช้อนสองแบบนี้
นี่ ช้อนอยู่นี่ ช้อนมันจะมีรูปก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อถ้าเราจำไม่ได้อะว่าอันไหนเป็นอันไหนเราดูที่ช้อนเนาะตรงนี้ช้อนมีรูปก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ
อือฮึ
นี่อย่างเช่นช้อนนี้นะครับช้อนตักน้ำซุป เราก็ต้องหาน้ำซุปก่อนครับแล้วก็กดตักลงไปแบบนี้ นี่
อ่ะอันนั้นคือผักนะ
อ๋อตักผัก
ใช่มันเป็นผัก
อุ้ยนี่คอยดูนะหนึ่งสองสามเห็นผักไหม ผักอยู่ที่ช้อนอุ้ยผักหลุด
นี่
อ่ะบิงตักไข่ให้ดู
ฉันส้มตักได้ทุกอันเลย
อ๋อบิงตักไข่ให้ดูครับ
เดี๋ยวเราขอตักอันนี้ก่อนนะ
โอเคได้
พ่อดูนะ
เฮ้ย ทุกคนอันนี้ work มาก
อันนี้ยาวสุดเลย
ใช่ พ่อไม่คิดเลยนะว่าตักออกมาแล้วเส้นมันจะยืดไหนบิงเดี๋ยวนะพ่อชอบตักอันนี้มากเลยอะเสียบลงไปที่เส้นแบบนี้ แล้วก็ดูดิ เส้นยืดออกมาเลย ทุกคนเส้นมันยืดออกมาเหมือนของจริงยืด มันยืดเข้ายืดออกอ่ะอุ้ยเข้าไปแล้วจานนี้ดีบิงพ่อชอบจานนี้ที่สุด นะ
หนูชอบอันนี้พ่อ
อู้อ๋อหนูชอบเซตของหวานพ่อชอบเซตก๋วยเตี๋ยว
ใช่ พ่อชอบกิน
มันเป็นของหวานป่ะแม่
ก๋วยเตี๋ยว มันเป็นข้าว
อ๋ออันนี้ข้าวเออใช่ข้าว
เป็นข้าว
หมดยังบิงในนี้หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
พ่อหนูไปหามาแล้วอันสุดท้ายอยู่นี่
อันสุดท้ายเป็นเหมือนกระปุกอะไรเลยอ่ะ
เราต้องหยิบช้อนออกมาแบบนี้เป็นช้อนสีเหลือง
ครับ
นี่แล้วก็ อันนี้เป็นฝาเราต้องเปิด
บิงอันนี้คืออาหารอะไร
เป็นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาผสมกับสตรอเบอรี่กับกล้วยเขาผสมกัน
เหมือนไอศครีมใช่ไหมไอศครีมเด็ก
อือฮึ เนี่ย
อ๋อไอศครีมถ้วยเปิดฝาได้ แล้วก็ใช้ช้อนกดลงไป ได้ไหม
ได้
โอเคได้ไอศครีมมาแล้วป้อนเจี๊ยบ
อันนี้ง่ายมากเลย
อันนี้ทำแบบคล่องเลย เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะเนาะไหนไหนจิ้มแบบหลับตา เฮ้ยได้อ่ะอุ้ย โอ้ย กินใส่ปากตัวเองก็ได้ อร่อยไหม โอเคค่ะ
อร่อย
ทุกคนนี่คือของเล่นทั้งหมดของพวกเราของเล่นกินได้นะคะ ถ้าอยากได้ก็กดตะกร้าเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ใน TikTok ช่องแม่กิ๊ฟเข้าไปหาซื้อได้เลยนะ TikTok ช่องแม่กิ๊ฟ
สำหรับคลิปนี้ช่องบริ้งค์ไบรท์ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะ
ให้ช่อง งั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย